ทั้งนั้นเลย
มันมีแต่ดอก
ทุกกิ่งเลย
ทุกกิ่ง โอ้โหเป็นไงท่านสุดยอดไหม
นะ
<laughs> โอ้โหเนี่ย
เนี่ยมันมันมันเริ่มจะกลมหมดแล้วอะ
ฮะ ใช่อันนี้ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ฝนตกยังไงมาก็ไม่เป็นไรแล้ว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวในวันนี้จะจะพ่นป่ะเนี่ย ลมแรง
ที ทีแรกว่าจะพ่นทีนี้ลมมันแรงเกรงใจ บ้านเขาวันนี้วันอาทิตย์ถ้าเป็นวันธรรมดาไม่เป็นไร
เกรงใจอ๋อ อ๋อเขาไปทำงานกันเนาะ
เพราะว่าเขาไม่ค่อยอยู่บ้าน
อ๋อ
อย่างวันอาทิตย์เนี่ยเขาจะหยุดอยู่บ้าน
แล้วก็
บางทีเขามีเขามีเด็กเล็กอยู่ด้วยไง
เดี๋ยวไปพ่นนู้น เขาว่ากลัวเนาะแต่ว่าจริงๆแล้ว
เขาไม่รู้หรอกว่าเราพ่นน่ะมันมีเคมีไม่เคมีแต่เขากลัวไง
อ๋อแต่เราไม่ได้ใช้เคมีเออ
ใช่
อ้าวไม่ใช่
ไอเราก็ไม่ได้ใช้เคมีแหละแต่เขาเขาไม่รู้กับเราไง
เราได้มาขนาดนี้
เราใช้อะไร
เราใช้แต่ อาร์ดี
อาร์ดี
สองห้าห้าหนึ่งพ่น
อาร์ อาร์ ดีสองห้าห้าหนึ่งนี่
ตัวนี้ตัวนี้ที่ใช้ใช้อยู่
ใช้ ใช้มานานยัง
ก็
ปีที่สองแล้วนะเนี่ย
ปีที่สองแล้วอะค่ะตั้งแต่
เออ
เก็บลูกเสร็จก็พ่นตลอดมา
ยอมรับเอ่อ พี่อะไรนะเมื่อกี้สามปีถึงจะยอมรับ
อ๋อพี่เออพี่มนิดพี่มนิด
พี่มนิด
อ๋อ
เออ
แล้วเจ๊เผือกยอมรับเอ่อกี่ปี
ปีปีที่สอง
ปีนี้ปีที่สองค่ะ
ยอมยอมรับตั้งแต่ปีแรกหรือว่าเพิ่งมายอมรับปีที่สอง
ใช่ค่ะ ปีปีแรกใช้ก็ยอมรับแล้วค่ะว่ามันดี
อ๋อ
ใช้แล้วมันก็ได้ผลออกดอก
ยอมรับเพราะว่าใบดี
ใบดีออกดอกดีด้วย
ปีที่แล้วมาใช้ตอนหลังใบใบไม่ค่อย
ผล ผลผลิตดี
ใช่ค่ะ
ดีตอนมาใช้อ่ะ
อืม
แล้วใช้แล้วก็ใบดีขึ้นเรื่อย
ผลผลิตดีน้ำหนักดีผิวสวย
อ๋อแล้ว ปี ปีที่แล้วเอ่อไอ อะไรแปลงนี้เขาเรียกว่า พวงมณี
พวงมณีค่ะ
ลูกใหญ่เหรอ
ลูกใหญ่ค่ะสี่กิโล
อ๋อ ได้
ๆยังยังยังมีคลิปเก่าอยู่นะ
ตัดชุดแรกอ่ะถ้าถ้า ได้ชมคลิปเออคลิปเดิมอยู่ก็
อ่า
ถั่วเฉลี่ยแล้วว่ามันจะตกอยู่ประมาณสามกิโลแปด
สามโลแปด
อ่าชุด
ธรรมดา
ชุดแรกที่ตัด
อืม
ที่ว่ามาทำ
ธรรมดาพวงมณีนี่มันจะได้แค่สองโลกว่าๆสองโลห้าสองโลแปดเต็มที่
สอง สองกิโลแปดสามกิโลยังไม่ค่อยจะได้กันเลยอาจารย์
ฮะ เออ
แล้ว
ค่ะ
กี่ต้นเนี่ย
ตรงนี้มีอยู่ยี่สิบกว่าต้น
ยี่สิบกว่าต้นได้ตังค์ไปเท่าไหร่ปีที่แล้ว
ได้แสนหน่อยๆ
ได้หลักแสน หลักแสนได้หลักแสนได้หลัก
อ้าว
<laughs> ได้แสนหน่อยๆ
แต่ลูกเยอะนะแต่ก็ตัดหลายครั้งนะงวดที่แล้ว
โอ้โห
<laughs> เพราะว่าราคามันดีที่ที่ได้หลักแสนนะ
อืม
ไม่ไม่กี่ต้นนะ
คือเราตัดครั้งแรกมันกิโลร้อยสี่สิบห้าไง
แล้ว
แล้ว
ไร่
โหลดลง
ตัดหนที่สองมาก็ยังได้ร้อยสี่สิบอีกมันมันได้ราคาทุกรุ่น
เออ
โอ้
ไร่เดียวเหรอ
ประประมาณไร่นึง
ประมาณนั้นนะคะ
อืม
อืม
ก็
ประมาณนั้นค่ะ
แล้วปีนี้
ตอนนี้ออกเสมอด้วย
ใบดีกว่าปีที่แล้ว
<chuckles>
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ปีนี้ใบสวย
ใบสวยแล้วก็คาดว่าจะได้เยอะกว่าเดิมเนาะ
ก็ได้ราคาก็ได้เยอะ <laughs> เออ
ก็ก็อยู่ที่ราคาอีกค่ะ ถ้าราคาเหมือนปีที่ผ่านมา
อืม ครับ
ก็น่าจะได้มากกว่า
มากกว่า
แต่ว่าปีนี้คืออากาศมันไม่อำนวยเรา มันเป็นช้ากว่าปีที่แล้วเราก็เลยยังไม่รู้ว่าราคามันจะยังไง
ธรรมชาติเนาะ อืม
อืมอย่างน้อยก็ได้
ได้เงินแล้ว
มากกว่าอาจจะถึงสองแสนมั้ง
ก็ถ้าราคาดีเหมือนปีที่แล้วก็น่าจะได้ เพราะว่าปีนี้
อืม
ออกดอก
แต่
ออกดอกมากกว่าปีที่แล้ว
สารตัวนี้ใช้ถี่ไหม
อ๋อ ก็เจ็ดวันครั้งอะค่ะ
อ่ะ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดวันครั้ง
ค่ะ เจ็ดวันครั้ง
ใช่
นะครับ
แต่ช่วงแรกหลังจากเก็บมาก็ไม่ได้เจ็ดวันนะ
อ่า อ่า
สิบวันพ่นครั้งบางทีก็สิบห้า
อ๋อ ห่างนิดนึง
เพราะว่าช่วงช่วงเราเก็บลูกแล้ว
ไม่ไม่ค่อยมีเวลา
เราก็
ช่วยด้วยปุ๋ยบ้างอะไรบ้างทางดินบ้าง
ใส่ปุ๋ยโคนบ้างอะไรบ้างก็
เจ๊เผือกก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีด้วยใช่ไหม
จะไม่ค่อย ใช่ค่ะ
ใช้อ่าประมาณหนึ่งกิโลต่อต้นหรือเปล่า
เอ่อ ใส่ครั้งแรกเลยประมาณสองกิโล แล้วก็ผลที่สองเราก็ลดจำนวนลงมา
อ๋อ
เออหนึ่งกิโลต่อต้น
คือคือไม่ได้ใส่สองกิโลตลอด
อืม เออเราเราก็ดูเอาเนาะ
ใช่ค่ะ
คือ
ดูความเหมาะ
ลม
เออ
สมเอา
สูตร
ลมแรงเนาะ
ค่าอะไรอะปุ๋ยทั่วๆไปสูตรอะไรนะที่ที่เขานิยมกันอะ
ยี่แปดยี่สิบสี่
อ๋อสูตรเสมอเหรอ สิบห้า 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 แต่หนูไม่ได้ใช้
แล้วก็สูตร สูตรดอกล่ะ
แปดยี่สี่ยี่สี่
แปดยี่สิบสี่
ที่ที่นิยมกันนะนะแต่ปีนี้เอ่อเจ๊เผือกใช้เหมือนกับสวนทั่วไปไหม
ค่ะ เอ่อ หนู
ใช่ไหม
หนูใช้ไม่เหมือนเขาอะ
แปดยี่สิบสี่
เพราะหนูไม่ใช้แปดยี่สี่
เออ
อ่า
ใช่ค่ะ
อ้าว
ไม่เหมือน
อยู่ที่เทคนิคใครเอา
หนูใช้เอ่อ อินทรีย์เคมีก็คือใช้หกสามสามตัวเดียวเลย
เออ ซีเรโชก็ประมาณ
ตั้งแต่บำรุงต้นจน
สอง
หกสามสาม
สาม
ออกดอกเลย
อ่าหกสามสามสอง
สิบสอง
หนึ่งหนึ่ง
ใช่
สองหนึ่ง
ซี
ใช่
หนึ่ง
ซีเรโชก็ตัวตัวน่าจะโด่งนิดนึงก็ฟอสฟอรัสก็ประมาณสาม
อ่า
ในหินฟอสเฟตก็มีนะ
มีค่ะ
อ่า
ฟอสฟอรัสนะหินฟอสเฟตเดี่ยวๆก็ศูนย์สามศูนย์เราก็อ่าสามารถที่จะผสมผสานอ่าทำเพิ่มเติมได้ให้ใกล้เคียง
ใช่
อ่าทีนี้ก็มาดูกันว่าจะเป็นใบอ่าหรือว่าเป็นดอกแต่ว่าหลังจากใช้แล้วดอกก็เยอะ
ใช่ค่ะ
ไม่มีผลกระทบ
ไม่มีค่ะ
ต่อดอก
ใช่
ไม่มีค่ะ
เป็นแนวทางหนึ่งที่ให้พิจารณาเนาะ
ค่ะ
อ่า
ก็แล้วแต่เทคนิคใครอ่ะ มัน
อ่า
อ่า
ไม่เหมือนกันหลักธรรมไม่เหมือนกันทุกคน
แต่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ อาร์ ดี สองห้า
อาดีค่ะ เพราะว่าพ่น
ก็
ห้าหนึ่ง
ตลอด
พ่นตลอด
ค่ะ
ทุกครั้ง
นะครับ
แต่เราก็ยอมรับว่า เออ เขาปฏิบัติได้ดีมากๆ และ
ครับ
ดีได้ดีด้วย แล้วก็ไม่ขาดอ่ะ
ครับ
ทุกครั้งคุณจะพ่นอะไรก็แล้วแต่ต้องเอาตัวนี้ใส่
แต่คือต้องใส่เข้าไปด้วย
อ่า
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 เป็นหลักเลยนะ
ใช่ค่ะ
กำกับไว้นะ
อ่า
อ่า
กำกับไม่ให้อ่า อะไรอะ ซีเรโชเยอะเกินไปน้อยเกินไปเขาก็สามารถทำให้
อ่า เขาจะกำกับได้
ดึง
ใช่
ดึงให้อยู่ในระดับที่พืชเอาไปใช้ได้ประโยชน์ได้ทุกๆตัว
อืม เรายอมรับว่าเขาปฏิบัติจริงๆต้องเป็นข้อดีกับเขาด้วย
อ่า เป็นข้อดี อ่า
นะครับหนึ่งทั้งประหยัดทั้ง
ครับ
ทั้งอ่าประหยัดต้นทุนแล้วก็สุขภาพร่างกายนะทุกๆอย่างเนี่ยภาพรวมในสิ่งแวดล้อมก็ดีด้วย
อืม อ่า แถมมีอนาคต
อ่า
ในเรื่องรายได้เพิ่มแล้วก็
ไม่มีรากเน่าโคนเน่า
นะ
สุขสุขภาพของต้นทุเรียนก็ดีอายุ
ก็แปลก
ใช่
ได้ยืดยาวได้
ยืน
ใช่ค่ะ
อายุยืน
ใบเป็นไงบ้างครับใบปีเก่ามีไหมใบที่
มีไหม
ไม่ไม่น่าจะ
ยังยังใช้ได้
ไม่มีอะมันร่วงหมดแล้ว
ไม่น่าจะมีอะ มันน่าจะร่วงแล้ว
ไม่ เพราะ
เนี่ยร่วงหมดแล้ว
อะค่ะดอกเตอร์
ว่าใบ รู้สึกว่าเสียนิด
เนี่ย
ใช่
นึง
ปีที่แล้วปีที่แล้วใบเสียจริง
ใบเสีย
อ่าแต่ว่ายังได้มาเยอะนะ
อืม
เพราะปกติอะ
อ่า
ทือ คือถ้าเขาได้ใบใหม่
ถ่าย
เขาก็จะทิ้งใบเก่าอยู่แล้วไง
ถ่ายถ่ายใบนะ
อืม
ถ่ายใบ
อืมถ่ายใบ
ถ่ายใบใช่ค่ะ
เอา
ก็พอมีบ้าง
เอาเซลล์ใหม่ๆเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเอ่อเหมือนท่อน้ำอ่ะ
เนี่ย
อือฮึ
ก็มีบ้าง
เขาเขาอุดตันนะครับใบ
นะมันก็มีบ้างเนาะไม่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 ถึงกับ
เออ เออ อันนี้
ใช่
อ่า
ใบเก่า
ใบเก่า
อันนี้ใบใหม่
อันนี้ใบใหม่อันนี้ใบ
นะครับ
ใช่
ใหม่เทียบได้
พลิก
ๆอันเนี้ยเป็นใบใหม่
อ่ะจับจับได้
พลิกใบนิดนึงครับ เนี่ยถ้าถ้าท่อน้ำท่ออาหารหรือว่าปากใบเขา
หลัง อ่า เนี่ย
เขาเขาอุดตันเขาเขาก็จะถ่ายใบ
อ่า ใช่
ทิ้งไปก็ดีกว่า
ยัง เนี่ย
ทำงานไม่ได้นะครับพืช
ใบเก่ากับใบใหม่นะครับ
พืชจะเป็นอย่างนี้
ปีที่แล้วใบแย่มาก
ใบ ใบมันอาจจะไม่ใหญ่เหมือนอย่างเคมีล้วน
มีผล อ่า
อืม
ๆแต่คือใบเขาก็ได้สี
สีเขียวเป็นธรรมชาติ
ได้คุณภาพของเขาอาใช่
อ่าธรรมชาติไม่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 เขียวมาก
ด้านหลังเป็น ด้านหลังเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่
ใบใบทุเรียนนะครับ
เนี่ย เนี่ย
ด้านหลังก็มีรู หายใจของใบนะครับ
อ่า
ก็
คราวนี้เขาต้องดูดออกซิเจนนะครับอันนี้ก็
เวลา
คลอโรฟิล
เวลาคายน้ำอะไรต่างๆก็
อ่า ครับ
มีประสิทธิภาพนะครับเวลาสังเคราะห์แสงก็มีประสิทธิภาพ
อืม
เออ
ก็ทำ
ปี
อือ ความความสมดุลเขาได้อะ
ให้การ สะสมเออ
หนู
เออ
ความความสมดุลมันมี
ว่าอา ความสมดุลของเขาได้อะ
เนี่ยเห็นไหม
โอ้โห
ก็ทำให้เกิดดอกมาเต็มเลย
ดอกมาเต็มหมดเลย
ไม่ใช่เป็นใบนะ
ค่ะ
แหลมไหมแหลมไหม
ไม่ไม่แหลมไม่แหลมไม่แหลมอันนี้ใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่แหลมค่ะ
อ่า
ถ้าออกมาขนาดนี้เอ๊ะเขาเรียก
เป็นดอก
เป็นดอก
เหยียดตีนหนูอ่า
เนี่ย
อ่า
เหยียดตีนหนูไม่ใช่ไข่ปลาละ
อ่า
อันนี้คือเหยียดตีนหนู
ดอกดอกมี
คือ คือมันจะเป็น เนี่ย
อ่า
อ่ะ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 
เริ่ม
โอ้
เนาะ
ดก
เริ่มเนี่ย
เนี่ยเห็นไหม
ดกมาก
เริ่มเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเจ๊เผือก
เริ่ม
เริ่มเลยเขาเรียกไข่ปลาหรืออะไร
จะเป็นมะเขือพวงเลย
เริ่มทีแรกเลย เขาเรียก
อ่ะ
เขาเรียกเหมือนเหมือนแบบ
ไข่ปลา
อ่า
เป็นตีนหนูก่อน เนี่ย ๆ ๆ คือจะเป็นแบบนี้มาให้เห็น
เออ นะ
อ่าอ้าว
เออโอเค
ก่อน
ไม่เหมือนกันเอ้า
อย่างเงี้ย
เอาเอา
ไอ้อ่ะ
เขาจะเรียกตีนหนู
เออ
อ่า
พอขยับมานิดหนึ่ง
อันนี้ภาษาชาวสวน ครับ
อ่า
เอ่อ เขาบอกว่าเดี๋ยวจะเริ่มเป็นไอ้
อะไร
อะไร
เป็นตา เป็นตาดอก
เออเป็นตาดอกนะ
พอเราเริ่มเห็นกลมเนี่ย เนี่ย เขาเรียกว่าเป็นไข่ปลา
เออ โอ้
อ่
เนี่ย ๆ ๆ
ไข่ปลา
า
แบบเนี้ย แบบเนี้ย
เออ
อ่า
อา
โอเคนะ
อ่า
ประมาณเหมือน ถ้าเราเรียกก็เหมือนลักษณะเท่ากับหัวไฟขีดเนาะ
เออเออ
เนี่ย
<laughs>
อ่านะ
เดี๋ยวเขาจะเป็นมะเขือพวง
อาแต่เขาจะเรียกว่าเป็นไข่ปลา
อ่า
เออ
พอโตกว่านี้อีกนิดก็เริ่ม
เออ
เริ่มเรียกเป็นเม็ดมะเขือพวง
อ่า
โอเค
อา
แล้วก็เป็นกำไรนะ
<laughs> ใช่
บานแล้วก็ออกกำไรอ่า
เออ แล้ว
<laughs>
แล้วก็จะออกเป็นหางแย้
ก็เป็นหางแย้เออ
อา
เออ
หลังจากนั้นก็เป็นลูกเลย
ใช่
เออ
มีมีหนามเลย
ๆนู่น ๆหางแย้มีให้เห็นด้วยนะต้นนู้น
อ๋อ นะ
เอาไม่เอาโผล่ขึ้นมาเหรอเออ
อ๋อ
<laughs>
มันก็เสมอ
นะ
นั่นแหละ
ทุกต้นเนาะอืม
ใช่ๆ
ลองดูสิ
ก็ลองดูต้นอื่นก็ได้มัน
อ่าต้นอื่นก็มีออกมาเยอะโอ้
มันก็ออกเหมือนกันน่ะ
ได้ครับ
ไม่ไม่ใช่ว่าออกต้นนี้ต้นเดียว
ต้นนี้ออกเยอะ ไม่ใช่ต้นเดียวนะอืมลองดูต้นนู้นนะเดี๋ยวดูต้นนู้นไหม
อืม ลองลองดูรอบๆสิ
ลองเดินดู
ได้
ดูรอบ
เมื่อปีที่แล้วก็ได้เยอะนะ
แต่นี้ความสูงมันต้องใช้กล้องซูมเอาอะ
ฮะ
เนี่ย เป็นกระจุกหมดเลยอะ
โอ้ยมันกระจุกหมดเลยเนี่ยมันออกมาน่าเกลียด
<chuckles>
<laughs> โอ้ยเนี่ย
เนี่ยเป็นกระจุกไปเลย
ตั้งตรงนี้
<chuckles>
ดู
จะต้องซูมขึ้นไปอะ
ฮะ
ถึงจะเห็น
โอ้ยมันออกมาอย่างนี้เนี่ยนี่พวงมณีนะครับพวงมณี <laughs> พวงมณีโอ้โห
ดอกก็ยังเป็นพวง
สุดยอด
<chuckles>
เออเดี๋ยวค่อยดูอ่ะเดี๋ยวเวลา เดี๋ยวค่อยดูมันมันออกดอกตอนบานนี่สวยมากเลยนะ
ใช่ ต้องรอให้มันบานก่อนอาจารย์
ถ้าบานจะสวยมากเลยนะ
ถ้า
เดี๋ยวรอยบานนี่ก็ดีฮะ
ไม่ต้องไม่ต้องบานแค่เม็ดมะเขือพวงนี่ โอ้ย
มันแน่นขนาดนี้เราต้องต้องตีทิ้งมั่งนะ
แน่นหมดแล้วเนี่ย
เนี่ย
ใช่ ต้อง ต้องเอาปลายกิ่งออกอะ
อ่า นี่เราก็ดูมาดูสวนตัวอย่างได้ที่นี่
เนี่ยยิงกิ่งนี้
อืม
โอ้โห
ฮะ
แน่นเลยอะ
หรอโอ้ยแน่นหมด ตรงนี้มันจะมาลงท้องกิ่งบ้างแล้วเนี่ย
ใช่
นะจริงๆแล้วมันต้องออกไปก่อนเนาะ
พอเวลาเรา เราเราฉีดพ่นอะ
ฮะ
มันฉีดต้นฉีด
ฉีดไปงี้ใช่ไหมฉีด
ใช่มันฉีดทั้งหมดไง คือฉีดเริ่มตั้งแต่ต้นนี่ขึ้นไปกิ่งไปยันปลายเลยอะ
อ่ะ เราฉีดดินเสร็จปุ๊บเราก็ฉีดที่ลำต้นให้มันเปียก
ใช่
ใช่ไหม
ฉีดกิ่งหมด
ฉีดฉีดกิ่งให้หมดให้ให้ได้รับสารอาหาร
อ่า
อ่า ก็เดี๋ยวท้องกิ่งมันก็ไล่ลงมาเรื่อย มันออกปลายก่อนปุ๊บมันก็ต้อง
ใช่
ต้องไหลไหลไหลมาที่โคน อ่าต้องไหลมาที่โคน อ่ะ ลำต้นขนาดนี้สวยแล้วไม่มีรากเน่าโคนเน่าด้วย ไม่มีเลยสวนนู้นก็ไม่มีอันนี้สวนสวนพวงมณีนะครับแต่สวนหมอนทองก็อยู่ข้างล่าง คือ บางทีผมก็จะแวะมามาบ่อยเห็นทีไรก็พ่นยาทุกที <laughs> พ่นอาดีทุกทีเอ้าไม่ว่ากันเนาะก็เขาปฏิบัติได้ดี
ก็อาจารย์มา
ฮะ
นี่ตอนนี้ทิ้งห่างไปเลยนะอาจารย์แบบไม่มาดูแลเลยนะ
ฮะ ฮะ
เป็น เป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย
ยุ่ง
ไม่รู้โกรธอะไรไม่มาดูเลย
มันยุ่ง
<chuckles> ไลน์ถามอย่างเดียวแต่ไม่มาดู
เอา เอา บางทีเราก็ยุ่งนะเราถ้ามีโอกาสได้เราไปมาปุ๊บก็ผ่านมาเออพ่นยาอีกแล้วเงี้ยเอาเราก็อ่ะเขาปฏิบัติได้ดีเราก็ดีใจครับ แล้วมันประหยัดต้นทุนน่ะอืม แล้วผลงานก็ออกมาดี
ต้นสูงสูงนี่ก็ออกนะ
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ออกเนี่ย
ออกมันก็มาออกหมดโอ้โหลมแรงเนาะทุกวันไม่ใช่ลมแรงอย่างนี้
ออกหมด
นะ
ออกหมด
อืมเดี๋ยวไปดูหางแย้หน่อยสิ อันนี้ดูสวนมณี
การตัดแต่ง
พวงมณี
ของเจ๊เผือกนี่เป็นเป็นสามเหลี่ยมเหรอหรือหรือ
โอ้
ไม่ได้ตัดแต่งอะไรมากมายเลย
หรือไม่มีรูปทรง
ทีที่แรก ทีแรก ๆ หนูไม่ได้ไปนั่นอะไรมันไง ปล่อยธรรมชาติของมันมายังไงก็
อ่า
ก็เราก็ค่อย ๆ แต่งออกเอา ถ้าแบบมันแน่นเกินไป อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือไม่ได้ไปเน้นมันตอน ตอน ตอนนั้น
โอ้
อ๋อ
เอ๊ะปีนี้มันจะออกกว่าปีที่แล้วนะ
เราก็ปล่อย เนี่ย
ดูนะอุ้ย
เจ๊เผือกไม่เน้นตัดตัดแต่งจริงเหรอ
ใช่เอ่อตอนนี้ที่มันปลูก
พวงมณีไม่ค่อยแต่งอะเนาะ
ปลูกทีแรกเราไม่ได้เน้นมัน แต่ว่าหมอนทีหลังที่ปลูกอะ
เนี่ยโอ้ยข้างบนมันแน่นหมดเลยเนี่ย
คือคือจะไล่ จะไล่กิ่ง
ฮะดูต้นดิสีอะไร <laughs> ดูต้นดูลำต้นดิ
<chuckles>
<laughs> เอาดูโคนดิมีรากเน่าโคนเน่าไหมไม่มีนะสมบูรณ์
ไม่มีอะค่ะ
สมบูรณ์เป๊ะเบ่งบอกถึง
อืม
เนี่ยที่หนูชอบปีนี้
ความสมบูรณ์
แตก
นะ
ฮะ
ที่หนูชอบออกอะ
เปลือกแตกเลย
หนูบอกว่า โอ๊ย มันออกโคนกิ่งดีอะ ปีนี้มันออกโคนกิ่งดีจังเลย
อ๋อมันออกโคนกิ่งเพราะว่าโคนกิ่งเราก็ไม่ต้องไปไป
ใช่ถ้าถ้า
ไปไปมัดโยงมันเยอะ
อาหาร
ถ้า ถ้ามันออกโคนกิ่งเราจะสบายไง พอถึงเวลาปลายเนี่ยเราก็ตีดอกทิ้ง
อ๋อ
แล้วเราไม่ต้องวุ่น
อ่ะ อ่า
ใช้เชือกดึงไง ที่เขาเขา
อ่าไม่ต้อง
อ๋อ
ก็จะอยู่ได้ไง
ใช้เชือกดึง
อ๋อสบายสบายขึ้น
อ่า
ใช
อ่าสบายขึ้น
่
อืม
ประหยัดไง
ใ
ถ้าไปปลายมัน
อ๋อ
ช่ๆ
ต้องดึงต้องต้องล้าง
ก็แสดงว่าเขามาเลี้ยงอาหารได้ถึงนะ
เออ
นะ
เวลาเขาพ่นอ่ะเขาพ่นที่ลำต้นให้มันเปียกไง
อืม
สารอาหารมันมีมันก็ต้องออกที่ลำต้นเยอะตามโคนกิ่งใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับเราไม่ใช่ว่าจะพ่นเฉพาะรอบนอกอย่างเงี้ยเราเราพ่นที่ใต้ตรงพุ่มด้วยก็ดูมันออกเลยทำไม่ใช่ใช้สารใช้อาดีอย่างเดียวเนี่ยผมก็ยังยังยอมรับเลยว่าโอ้มันทำไมออกมาขนาดนี้แล้วทุกต้นด้วย
ปีที่แล้วไม่ได้ออกอย่างนี้เหรอ
ปีที่แล้วมัน มันออกช่วงปลายมากกว่าช่วงโคน
อ่า
มัน มันก็มีบ้างช่วงโคน แต่ว่ามัน มันน้อยกว่านี้
น้อย
น้อยกว่านี้
อันนี้หนาตา
ออกปลายมาก
ใช่ค่ะปีนี้มันจะออก
หนาตา
กี่เท่าตัว
ช่วงโคนมาก
ในสายตา
โอ้โฮ เพิ่มเป็น เป็น เป็นเท่าตัวเลยแหละ
เท่าตัว
เป็นเท่าตัว
โอเค
เออ
จะออกโคนเยอะ
เพิ่มเป็นเท่าตัวเลยแหละ
เงิน
โคนกิ่งเยอะ
เงินเงินคงจะได้เป็นเท่าตัวเหมือนกัน
โอ้ ถอยได้ท่านดอกเตอร์
หลักวิทยาศาสตร์นะ
ขอให้ได้เออขอให้
เออ
หลักวิทยาศาสตร์กับ
ได้ขอให้ได้
<laughs> ถอยได้
คณิตศาสตร์
เดี๋ยวไอ้สวนหมอนทองยังก้ำกึ่งอยู่นะแต่อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่มันออกมาเออสวนสวนใหญ่ที่นู่นก็
เออ ในการให้น้ำแหละครับหนึ่งชั่วโมงต่อหนึ่งวัน
ตอนนี้ยังนะ
ตอนนี้ยังไม่ให้อะ
นะ
ปล่อยเลยหน้าฝนนี้ปล่อยเลย
ใช่ ใช่ ตอนนี้ยังไม่ได้ให้เลย
การให้น้ำเนี่ย
กี่วันแล้ว
คือเราจะให้น้ำได้ เราต้องลองดูว่ามัน
อ่ะ
เราคิดว่ามันเป็นดอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ถึงจะให้
ขยะอ่ะประมาณอย่างอย่างต้นขนาดเนี้ย
อา ก็คือให้ ถ้าเรารู้ว่าเป็นดอก พอให้ปุ๊บอย่างงี้นะ
ให้เยอะไหม
ครึ่งชั่วโมงให้ได้เลย เพื่อที่จะให้ดอกมันยาวเร็ว
มันมันมันยังไม่บานเป็นมะเขือพวงใช่ไหม่อ่าเป็นมะเขือ
ใช
แสดงว่าการเร่งดอกเนี่ยคือการ
พวง
การให้น้ำ
หยุดน้ำ คือการควบคุมน้ำการจัดการน้ำ
ใช่แต่เราจะไม่ให้ ให้ออกนอกทรงพุ่ม ให้อยู่ในทรงพุ่ม
เพื่อเลี้ยง
แต่ให้มากได้
ให้ดอกบ้าง
ใช่
แต่ไม่ใช่หมายถึงให้ตามปกติ
ใช่
จะน้อย
ถ้า
น้อยกว่าปกติ
น้อยไป เอ่อ มันก็จะไปเลี้ยงดอกไม่พอ มากไปดอกสมบูรณ์มากไปมันก็จะติดลูกยาก
คุณต้องพิจารณา
เออ
ไม่ได้ไม่ได้ให้น้ำมากี่วัน
พิจารณา โอ้
ตั้งแต่วันนี้วันที่เท่าไหร่คือฝนตกอ่ะวันลอยกระทงวันที่สามเอ็ดแล้วเนี่ยฝนก็เพิ่งมาตกวันเนี้ย
ที่แปดที่เก้า สามเอ็ด
อืม
เก้าวัน
อ่าแปดแปดวัน
แปดวัน แปดวันอ่ะแปดวัน
เอ่อ อาทิตย์กว่าๆเนาะ
ใช่
โอ้
เออแปดวันนั่นแหละก็
โอ้
ใช่เพราะว่าความชื้นในดินเขายังมีอยู่
คือไม่ให้น้ำเลย
ความชื้นต้องดูดินเราด้วยว่ามันชื้นไหม
เราก็ยังไม่ต้องให้
อืม
ถ้าไม่ชื้น
ก็เราดูใบก็รู้ใบใบมันเนี่ยมันยังแบบ
อ๋อ
มันจะเบ่งบอกเนาะ
หืมแบบยังแบบหน้าตาถ้าเป็นคนก็แบบเหมือนหน้าตาแบบ
อืม
ชื่นเลยอ่ะ
อ่
อืม
ยังสด
าเขา
สด
ชื่น
สดชื่นเขาต้องดู
อ๋อโอเค
ยัง
สี
ที่ใบ
ยังยังไม่มีความแบบว่าโอ้โหฉันฉันจะเฉาหรือฉันจะอะไรให้เราเห็นเลย
เขียว มีมีเงางามเออ
เออ
<laughs> ยังแบบ
เออ
เออ
ยังแบบหน้าละลื่นนะพูดง่าย
เออ เรื่อง
เออ
เรื่องโรคก็เอ่อเบาลง
ๆใช่
เรื่องแมลงแล้วครับ
แมลงอย่างปีนี้ช่วงแรกๆอ่ะ
อืม
ก็จะรบกวนมากหน่อย
ครับ
แต่มาช่วงหลังๆมาก็ลดลง
อืม
มันก็ลดลงไปเรื่อยๆ
หลังๆมาลดลง
มันก็ลดลง
อะเนาะก็
ก็ก็แสดงว่า
ใช่
อาร์ ดี มีผลต่อการลดโรคแมลงด้วย
มันมัน มันก็เบ่งบอกถึงความสมบูรณ์แล้วก็มันก็ป้องกัน
ใช่ อ่า
ใช้ไปนานๆนะเนาะ
แมลงได้อืม
ใช่ค่ะ
เนี่ยสองปีเลยเนาะ
ปีที่สอง
ก็เนี่ยตั้งแต่เริ่มใบที่สามมานี่หนู
อืม
ไม่ไม่ก็ใช้อาร์ดีมาตัวเดียวเลย
มันก็ประหยัดเรา
ใช่ค่ะ
ใบดีก็ปีที่แล้วด้วย
ถ้า ถ้าไม่ฉีดยาฆ่าแมลงหรือว่ากำจัดโรคมันก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพของเรา
ใช่ใช่
นานนานๆก็
อืม
พ่นสักทีหนึ่งก็ได้
แต่อย่างช่วงแรกที่ที่แบบเขาระบาดมากๆอ่ะเราก็ใช้เคมีช่วยเหมือนกัน
อ่า อ่า
อืม
แต่น้อย
ช่วยบ้าง
น้อย
แต่เป็นส่วนน้อยเคมีอะ
อ่า ก็ก็เอาอยู่
ก็ประหยัด
เอาอยู่
ไม่ถึงขนาดเสียหาย
ใช่ค่ะ
นะครับ
ถ้าเสียหายสงสัยไม่ไหวแล้วใบ
อ่า
ถ้าเสียหายก็ใบคงไม่ได้
กระเจิงไปแล้ว อืม
ขนาดนี้ค่ะ
อ๋อ
ก็
<laughs>
อันนี้สวนพวงมณีเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้เข้าไปดูสวนหมอนทองดีกว่า
เออ ครับ ได้
เธอจะเอาต้นไหนเองเนี่ยต้นเนี้ยมีมีทุกต้นอะนู่นนู่นนู่นหางแย้อยู่นู่น
เดี๋ยวไปดูหางแย้ตรงนี้ไหนเป็นหางแย้ ไหน
มีไหม
มีหลายต้นจริงอ่ะ
ต้นนั้นอ่ะ
เออ
มีมีเพราะว่าเขาไม่ค่อยความสมบูรณ์เขาไม่ค่อยได้เท่าไหร่
อ๋อการให้น้ำเนี่ยให้สองหัวเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ไม่ไม่สองหัวเอาไม่พอหรอกครับ
ให้ ให้สองหัวมันถ้าหัวเดียวมันจะ
มันไม่พอไม่ถึงเพราะว่ารอบไม่ถึง
ไม่ได้รอบ คือรอบนึงมันก็จะมาแค่
เคยให้หัวเดียวไหม
โอ้ย
ไม่เคยค่ะถ้านอกจากต้นเล็ก
ต้นเล็กให้หัวเดียว
ถ้าต้นเล็กอ่ะให้หัวเดียวได้
ถ้าหัวเดียวเป็นยังไง
จริง
ถ้าหัวเดียวอะมันเหมือนได้กินอยู่
มันไม่มันไม่ถึงตรงนี้ไง
ไม่
อยู่ซีกข้างเดียว
มันมันจะไม่งามเหรอ
อีก ใช่อีกข้างมันมันจะถามว่ามันมันมันงามไหมมันมันก็ได้แต่ว่ามันความสมบูรณ์ของเขาข้างบนน่ะ
ค่าเฉลี่ยไม่ได้
มันไม่ได้เหมือนกันอืม
เนี่ยโคนกิ่งมันออกอ่ะโคนกิ่งมันออกเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิ
ใช่
ครับ
อย่างเงี้ยสบายมันไม่ต้องเหนื่อยเนี่ยโคนกิ่งอย่างเงี้ยถ้าไปออกไปปลายก็แย่
อืม
โคนกิ่งอย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปโยงมันนะเนี่ยโคนเยอะเลยอืมกำลังปลูกออกมา
มันออกตั้ง แต่นี่เลยนะ
โอ้
เนี่ย
เนี่ยอย่างเงี้ย
แต่นี่ออกไปเลย
อย่างงี้ไว้ลูกสบายเลย
อืม
แต่อย่างเมื่อปีที่แล้วมันจะออกออกแบบนี้มาก
โอ้ อย่างนั้นเหนื่อยหน่อยเนี่ยเห็นไหม
เนี่ย ข้างบนก็เหมือนกันอะเขาจะออกแต่แบบโคนที่เราเห็นมากนะ
เออ เพราะเวลาพ่นเราเราพ่นที่ลำต้น
อ๋อ
เนี่ย
อยู่แล้ว
อืม
เขาจะลองมองตาม
เนี่ย
เรา
กิ่งอะทุกกิ่งอะโคนกิ่งอะเราเขาจะ
เราเราจะ เราจะสบายใจขึ้น
ใช่ค่ะ
ในการ จัดการ
จัดการน้อยหน่อย
เพราะว่ามันอยู่ที่โคน
อ่า ใช่
เราไม่ต้อง
โอกาสหลุดร่วงเนี่ยน้อยนะ
น้อย
ใช่ค่ะ
อยู่อยู่ที่โคนนะนะ
เนี่ยตรงขนาดตรงนี้มันยังปูดออกมาเลยเนี่ย
เออ
เนี่ย เนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ยโคนแบบนี้ดีเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย น้ำหนักมันพอไงโอ้โหลูกหนึ่งสามสี่โลเนี่ยมัน
เราจะเอาไว้กี่ลูกเนี่ยเพื่อ
<laughs>
คาดคาดการณ์ว่าห้าสิบเราไหวไหม
ก็ ได้ได้ได้อยู่
เราประมาณห้าสิบนะ
เพราะว่า ใช่ค่ะ
ปีที่แล้วเราตัดตรงนี้เนี่ย เนี่ยกิ่งนี้ผมจำได้เลยที่โยงเขาไว้เป็นเป็นเป็นแถว
ใช่
เออ
เลยอ่ะ
<laughs>
ต้น
ผม
แต่ว่า
นี้นะ
จำได้ใช่
แต่ว่าปีนี้ออกช้ากว่าเขา
เอาเขาดกอะใช่ไหม
ปีปีที่แล้วออกก่อน
ปีที่แล้วดก
ค่ะใช่
เออเขาดกอะ
มาก
แต่ปีนี้เลยออกช้ากว่าเขา
ออกไหมเนี่ยออกไหมเนี่ย
เขาเสียพลังงานไปเยอะนะ
ใช่
ช้านิดนึง
แล้วแล้วเขามีรุ่นทีหลังมาด้วยไงต้นเนี้ยเขาเขาไม่ได้มีแต่รุ่นชุด
อืม
เขากำลังปีนี่ไง
นั้นไง กำลังเริ่มออก
มัน มันอยู่ใกล้โรงเรือนด้วย
เออมัน
ใช่
โรงเรือนมันเก็บไอ้ไว้ความชื้นไว้เยอะ
ความชื้นความชื้นไม่เยอะ
อืม
เนี่ย
เขาก็เริ่มเริ่มออกแล้วเหมือนกัน
โอ้ยออกเยอะออกเยอะเนี่ยออกเยอะนี่ไงนี่ไงนี่ไงใช่หมดแล้วเนี่ย
แต่ว่ามันช้ากว่าเขานิดนึงแค่นั้น
ช้านิดหนึ่งแต่ก็ก็ทันกันหมดอะขนาดนี้ทัน
ในความเห็นของเจ๊เผือก
โอ้ย
สวนที่ โล่งๆกับสวนที่มีวัชพืชนี่ความเห็นมันแตกต่างกันไหมวัชพืชหมายหมายความว่าด้านด้านนอกทรงพุ่มอ่ะ
มีต้นไม้
มีมีวัชพืชคุมกับเป็นดินเปล่าๆเนี่ย ความเห็นเจ๊เผือกว่ามันแตกต่างกันไหม
ดินเปล่าดีหรือวัชพืช
เออถ้า ถ้าถามว่าก่อนออกดอกอะ
เราต้องขอบโคนให้สะอาดไหม
ถ้าถ้ามัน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 ไม่มีพวกวัชพืชเนี่ย ความแห้งของเขาอะมันจะเร็วขึ้นมันจะดีกว่ากว่ามีพวกวัชพืช
ทำให้ออกดอกได้เร็วกว่า
ใช่
คือ
มีผลนะ
มีผลมีผล
ลมมันโกรกอะ ลมมันโกรกจะทำให้ให้แห้งเร็ว
อืม
ถ้าต้นเขาสมบูรณ์พร้อมที่จะมีนะ
อืมอืม
เป็นแบบนั้นอะจะจะออกไวกว่ากว่ามีวัชพืชพวกนี้
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องทำโคนให้สะอาด
อ๋อ
ใช่
อืมในช่วง
นะ
ในช่วง
ก่อนออกดอก
ก่อนออกดอก
ก่อนก่อนที่เขาจะออกดอก
อ่า
โอเค
อืม
อ้าวอันนี้ก็เทคนิคของเจ๊เผือกนะ
นะ
เออเรา
นอกนั้นเราก็ปล่อยเอ่อให้ขึ้นบ้างอะไรบ้าง
อ่า
ใช่
โอเค
ถ้าทำสะอาดแล้วลมมันโกกขึ้นมามันก็จะได้ สังเคราะห์อะไรได้ดีนะแห้งเร็วแห้งเร็ว
แห้งแห้งเร็วเพราะว่าวัชพืชอาจจะเอ่ออะไรอุ้มความชื้นไว้
ใช่ ใช่ค่ะ
นานนานกว่าปกติ
แต่ถ้าความสมบูรณ์ที่ต้นที่ทำได้ดีจริงๆนะถ้าความสมบูรณ์พร้อมจริงๆถึงมีวัชพืชกับไม่มี
มัน อ่ะ
ก็ไม่แตกต่างนะ
อืม
ถ้าความสมบูรณ์ต้นทำได้พร้อมอะนะ
ขอให้ต้นสมบูรณ์
อ๋อต้น
ขอให้ต้นสมบูรณ์คือ
อ่า
คือหลักจริงๆก็คือต้องทำใบและต้นสมบูรณ์ไว้ให้พร้อม
เอา
ครับ
เขาก็สามารถออกได้
เขาสามารถที่จะผลิตลูกให้ได้เนาะ
ใช่
ทนไม่ไหวแล้วเหมือนยางพาราเลย
ใช่ใช่
น้ำยางออกทะลุเลย
อ่า
เออ
เอ่อทุเรียนก็ออกลูกเลย
นั่นแหละ เออ
ใช่
นะ
เราไม่ต้องไปทำอะไรมันด้วยถ้าต้นสมบูรณ์มันออกมันเอง
ความพร้อม
ความพร้อมมา
ความพร้อมอืม
และขนาดเนื้อขนาดภูอะไรต่างๆก็ขึ้นอยู่กับการจัดการปุ๋ยต่อไป
เดี๋ยว
อา ใช่
ครับ
อันนั้นขึ้นอยู่กับการที่เรา
จ้า ใช่
บำรุง แล้วก็ดูแล
ครับ
ไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปดูต้นนึงก่อนเดี๋ยวจะได้ไปถึงหมอนทอง
ครับ
ก็มีทุกต้นอ่ะ
เพราะว่าดินดินยังไม่แห้งเลย
เนี่ยมันชื้นเนี่ยมันเช้าฝนตกเช้าไง
ก็ฝนมันตกมาเมื่อเช้าทีแรกมันก็ มัน มันก็เพิ่งแค่เริ่มจะแห้งแต่ฝนตกมาอีก
ออกดอกมาได้ก็ดีแล้วนะ
โอ้
อืม
อืม
แต่ดอกนี้ว่า
อืม
ดูต้นเขาดิดูสีต้นเขา
อืม
ดูก็ดูสีต้นเขาสิเขาเขาสมบูรณ์
เนี่ย
อืม
ต้นนี้ยังเพิ่งเริ่มจะออก
ไหมอะ ฮะ
อ๋อ
เนี่ยโคนเขาเนี่ยเขาก็ไม่มีไอ้มีแผลมีอะไรเนาะนี่กำลังจะออกเนี่ยกำลังปูดออก เดี๋ยวเคยดูใต้ท้องกิ่งมันจะมาเรื่อยเลยครับเนี่ยเดี๋ยวมาเรื่อยๆมาแล้ว
ใช่ นี่มันก็มีเริ่มออกมั่งแล้ว
ออกครับออก
แต่ว่ายัง ยังเห็น ยัง ยังไม่ชัด
อืม
ที่เริ่มออกแล้ว
อืม
เนี่ยไง ปีที่แล้วต้นนี้ก็ได้หลายลูกเหมือนกัน
ปีที่แล้วก็เยอะ ต้นนี้ได้
ใช่ที่เขาโยนตรงนี้เนี่ย
ใช่
ที่มาช่างตรงนี้
ปีที่
จ้ะ
ที่ที่อาจารย์ปีนขึ้นไปกิ่งนี้
แล้วได้กี่ลูกนะ อืม
อาจารย์จำไม่ได้นะ ที่ปีนบันไดขึ้นไปอะเนี่ยใช่
ผมผมตัดแล้วเนาะ
เนี่ย
ว่ามันสุกมันไหมอืม
กิ่งนี้เนี่ย
ปีแล้วได้กี่ลูกต่อต้น
โอ้
ก็หลายลูกอยู่นะปีปีที่แล้ว
ไม่ได้นับเลยน้องก็รู้นะ
สามสิบได้ไหม
เกิน
เกิน
เกินสามสิบ
เกิน
ต้นนี้เกินอยู่แล้ว
แต่ปีนี้หกสิบแปดสิบ
ปีนี้
ปี เอาสักห้า ห้าห้าสิบ
ฮะ ฮะ
ห้าสิบก็พอแล้วมั้ง
พอโอเค
ห้าสิบ
เดี๋ยว
เอาลูกสามโลพอ
เดี๋ยวจะไม่ได้น้ำหนัก
เอาเอาลูก
เอาเอากะไว้ให้ได้น้ำหนัก
อ๋อ
เอาลูกสามโลพอ
ด้วย
โลร้อย
เนาะ ก็อย่างน้อยๆสักสาม
โลโลร้อยกว่า
สามกิโลครึ่งขึ้นไปก็ใช้ได้แล้ว
ฮะ อ๋อ
โอ้ครับ
แหมปีที่แล้วเนี่ยนะที่ที่บอกว่าที่เขาบอกผมนะถ้าดูคลิปจะจำได้เขาบอกว่าอาจารย์
<laughs>
พวงมณีทำไมจะให้ลูกมันโตล่ะเขาว่านะแหมไอเราก็กลับไปบ้าน มาครั้งหนึ่งก็ส่งไลน์มาให้ดู ผมผมก็บอกว่าเจ๊โคตรไปเถอะเดี๋ยวมันก็โตเองอ่ะ แค่นั้นนะ
ก็ อันนี้สวน พวงมณี
พวงมณี
ใช่ค่ะพวงมณีอะ
เดี๋ยวเราไปดูหมอนทองกันเนาะ
ค่ะ
สวนอยู่ไกลไหม
นี่ข้างล่างนี่
ไม่ไกลค่ะ
ไป เรา
ต้อง
เราไปดูต้องดู
เนี่ยเนี่ย
ไม่ไม่ต้อง
ดูหลายๆส่วน
ดร.ยังดูต้นนี้อีก
ไหน
เนี่ยเห็นไหม
อ่ะอ๋อมีให้ดูอีก
กิ่งมันออกอะโอ้ย ดูเห็นแล้ว
โอ
เดี๋ยว้ออกน่าเกลียด
ย นี่แสดงว่าภูมิใจเนี่ย
ออกมากอะ
โอ้ย
โชว์ใหญ่เลย โชว์ความ
โอ้ยมัน
สมบูรณ์ของต้น
มันออกอะไรมาเนี่ยนะมันไหลมาเลยเนี่ย
ออกดอก เออเอา
อืม
ออกดอก
เนี่ยเดี๋ยวโคนมันก็จะออกนะเนี่ยไอ้โคนใหญ่ๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยปลูกมาเนี่ย
เนี่ยมันกำลังออกเนี่ย
เนี่ยกำลังออกเนี่ยโคนใหญ่ๆเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยดีโอ้ ออกมาทะลัก อย่างเงี้ยดี ครับ เดี๋ยวนะ
ไม่เว้นเลยเนาะออก
<laughs>
ตามลำดับเลยเนาะ
โอ้เราเสมอกันเป๊ะ
ไม่เว้นเลย
เออ
เลยอ่ะ มันเสมอกันไงมันจะทำง่าย control น้ำได้ง่าย Control อะไรได้ง่ายมากเลย
ท่านท่านผู้ชมก็จะจะสังเกตได้นะครับ
อืม
ดอกส่วนใหญ่จะเกิดที่ปลายกิ่งก่อน
เสมอ อืม
นะครับ
แล้วก็ไหลมา ไหล ไหลไหลมาที่โคนโคนกิ่ง
อ่า เกิดที่ปลายกิ่งใหญ่แล้วค่อยๆค่อยๆไล่ไป
มันก็ท้อเนาะเนี่ย
ดีมันไม่ออกที่ต้นนะเจ๊เผือก
ใช่
โอ้ยออกที่ต้นก็ดี
ฮะ
นี่มันมีฮะเนี่ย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 
ปีปีปีที่แล้วมันมีออกแค่ที่ต้นน่ะแต่
เจ๊เผือกว่า
เหรอ
หนูไม่เอาลูกไว้ <chuckles> มันมีออกดอกอ่ะ
เออ
เวลาอืม
ทุเรียน ทุเรียนป่าเขาออกดอกตามตามนี้เลยนะ
เนี่ยตามนี้
อ่าใช่ทุเรียนป่าเขาจะออกตามต้นด้วย
<laughs> เขาเก่ง
อ่าชาวสวนปฏิบัติได้อย่างอย่างอย่างเขาเนี่ย ผมว่ามันจะเป็นประโยชน์แต่ท่านนะครับ ถ้าได้ปฏิบัติอย่างเขาจริงๆ
อืม
บางทีเขาก็พ่นด้วยตัวตรงกับตัวเองแหละ โอ้โห มาทีไรพ่นเปียกตก
ค่ะส่วนใหญ่พ่นเองตลอดอ่ะ
นะ
เออ
เปียกตกทุกทีเรามา เอ้า เจ๊พ่นยาเหรอ
จริงๆทำเกษตรอะมีวิชาการที่ซับซ้อนมากในการขาดธาตุนู้นธาตุนี้
พ่นยา อืม อ่า
อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งเนี่ยเป็นงานวิจัยที่ผลิตขึ้นมาเพื่อให้ชาวสวนเนี่ยทำงานง่ายขึ้น
ใช่
จะจะเป็นการอะไรอะเฉลี่ยธาตุให้โดย
อ่า
ไม่ขาดธาตุอาหาร
ไม่ ไม่ ไม่ขาด แล้วก็ปริมาณมันเหมาะสมกับกับพืช
ทำให้ใบเขียวใบไม่ขาดสังกะสีใบไม่ขาดโบรอนลูกไม่ขาด
อืม เออ นั่นแหละ
ธาตุ
อ่า
จุลธาตุ
แมกแมกนีเซียม
แคลเซียมแรงต่าง
อ่าเออ
แคลเซียมอ่า
มันทุกอย่างของมัน
กำมะถันอะไรต่างๆนะ
ใช่
อ่า
ก็
ก็พร้อมเสร็จเนาะ
มัน มันทำให้การการทำเกษตรง่ายขึ้น
มันก็
จริงๆทุเรียนอะเขาต้องการอาหารครบอย่างเดียวแต่ว่า
นะ
เอ้า
ใช่
เขาไม่ได้ต้องการมากนะ
ใช่
มากเกินมันก็เป็นพิษนะ
แค่ต้องการว่าให้ครบแต่ว่าไม่ได้ว่าต้องการมาก
ใช่ ใช่
อ่า นั่นแหละถูกต้องครับ
แล้วก็คล้ายๆว่าป่วยง่าย
ใช่
อ่า อย่าง
<laughs> ตายตายได้เลย
เออ
เออ
นะ มัน มันจะเบ่งบอกถึง
เออ
เออ
ใบแล้วก็ทรงพุ่มของเขาเอง
ป่วยง่าย เออ
นะ นะ เดี๋ยวเราไปดูผล
เมื่อเมื่อวานไหนนะที่หนูบอกอาจารย์หนูพ่นยาเมื่อสองวันที่แล้วนะ
ฮะ ฮะ เออ
ครับ
ที่หนูบอกอาจารย์ว่าหนูพ่นยา
อ่ะ
ใครไม่รู้มาจากพระพาค่ะแต่เขามาเอา อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งอะไปใช้อยู่
เออ เออ
ทีนี้อะจังหวะเขาจะมาดูสวนหนูก็บอกหนูกำลังพ่นยาอยู่นะ
เขามาไหม
มาสิอาจารย์หนูก็เลยพ่นไม่เสร็จเมื่อวานเลยต้องไปพ่นต่อ
อ่ะ อ้าว อย่างนี้เราเวลาบอกเบอร์โทรเขา
เขาบอกว่าผมมา ผมมาผมไม่วุ่นหรอกเขาบอกเจ๊ก็ทำงานไปที่ไหนได้เขามาหนูว่าหนูว่าจะพ่นอยู่ได้ยังไงใช่
<laughs> อ๋อ เราก็ต้องคุยกับเขาเนาะ เออ เออ อย่างว่า
โอ้หนูก็นึกว่าจะมาเดี๋ยวเดียวมาเกือบสองชั่วโมงอาจารย์เลยหนูเลยพ่นยาไม่เสร็จ
โอ้ ไม่เสร็จอีก
เมื่อวานเลยต้องไปพ่นแต่เช้าเลย
อ๋อเหรอ โอ้โอ้
ก็
แม่เนาะ
รบกวน
ก็รบกวนเนาะ
แขกหรือว่าชาวสวนท่านอื่นที่สนใจ
เออ
จะจะมาจะอะไรเงี้ยก็นัดไว้ก่อน
ขอให้ ขอให้นัดนัดไว้ก่อน
แล้วก็ได้รับคำอนุญาต
เขา เขาพาเพื่อนเขามาเพื่อนเขาอะคือใช้เคมีแต่ว่าปุ๋ยอะเขาใช้อินทรีย์อยู่
อ่า อ่า
อ๋อ
ทีนี้เขาอยากมาเห็นเรื่องที่ว่าใช้ตัว
อ๋อ ตัวนี้
สองห้าห้าหนึ่ง เนี่ย อาร์ ดีสองห้าห้าหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้าง
อ่า อ่า
เขาก็อยากมาเห็นนั่นแหละ
อะไรอย่างงี้เขาเลยอยากมาเห็น
แต่ว่าเราอะ
ว่า จริงไหมอะไรวะ
เราเป็นผู้หญิงด้วย
ใช่ เออ
แล้วก็รบกวนให้นัดล่วงหน้าไว้ก่อน
อืม
ถ้าไม่นัดล่วงหน้า
เขามา หนูก็บอกเขาแล้วว่าหนูพ่นยาอยู่
เอ่อไม่ดีไม่ดี
เขาบอกว่าไม่เป็นไร
เออ
เดี๋ยวผมว่าผมเดินดูเอง ทีนี้เขามาเราจะให้เดินดูอย่าง
<chuckles>
เออ
เดียวไง เราก็ต้องคุยกับเขาอีก
แต่แต่ถ้ามีลูกไม่ให้เดินดูเดี๋ยว
ครับ
ทีนี้หนูก็นึกว่ามาแบบมาแบบว่าคงใช้เวลาไม่นานนะเนาะ
เขาขโมยทุเรียน <laughs>
อืม
โอ้ คุยไปคุยมาอาจารย์เอ้ย สองชั่วโมงอะ
เออ อ๋อตัวไว้เราก็ไปพ่นวันอื่นอีกอ่าก็เสียเวลา
<chuckles>
แทนที่หนูจะเสร็จ
ไปนี่
หนูก็เลยไม่เสร็จ
อ่า
<laughs> เออก็ก็เห็นใจเนาะชาวสวนเนาะบางครั้งเนาะ
ก็ ก็เป็นการ เอ่อ รบกวนเอ่อ
เออ
เจ๊เผือกก็ พิจารณาดูนะ
เออนะอ่า
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวไปสวนต่อครับ
ค่ะ
อ่าจะไปสวนสวนล่างสวนล่างเนาะโอเค
ครับ ไป
ตอนนึงเอารถ